บอนกระดาษดำด่างครับผมนะฮะต้นนี้เป็นไม้เพาะจากไข่นะครับนะฮะก็มีอยู่สองใบนะฮะด่างทุกใบเลยด่างทุกใบนะครับกระถางก็ประมาณหกนิ้วนะฮะห้าหกนิ้วนะต้นก็แข็งแรงนะรากเดินดีแข็งแรงครับผม นะฮะไม้เพาะจากไข่ด่างจัดๆด่างสวยๆเลยนี่ นะครับหากท่านใดสนใจนะครับสนใจนะฮะโทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า ห้า หกหรือจะทักมาทาง Facebook ก็ได้นะฮะ Facebook ธงชัย บุรีรัมย์นะครับนะเราส่งให้นะฮะส่งทางไปรษณีย์ทั่วประเทศเลยนะฮะส่วนท่านใดอยู่ใกล้อยู่บุรีรัมย์จะมาชมต้นจริงได้ที่ ที่สวนเราก็ได้นะครับนะฮะเราเปิดไว้นะฮะต้นนี้ผมเปิดไว้ นะฮะราคา หนึ่งพัน บาทนะครับรวมจัดส่งให้ด้วยนะครับ หนึ่งพัน รวมจัดส่งนะฮะก็โทรมาได้เลยนะฮะศูนย์ แปด แปด เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า ห้า หกนะครับนะฮะฝากติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวจะลงต้นใหม่ให้ดูเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ